เสด็จพระราชดำเนินไปยัง MCC Hall ชั้น 3 ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 ประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้ง ประจำปี 2561 ถึง 2565 ในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 5 รวม 6 จังหวัดได้แก่ นครราชสีมา สุรินทร์ มหาสารคาม ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษเพื่อแสดงความขอบคุณเชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและยกย่องหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องทั้งนี้มีผู้บริจาคโลหิตและหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตรับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 ประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้งจำนวน 2,518 คนประกอบด้วยพระภิกษุรับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 จำนวน 1 รูป พระสงฆ์รับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง 47 รูปและ 108 ครั้ง 5 รูปผู้บริจาคโลหิต 100 ครั้งรับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 จำนวน 84 คนผู้แทนหน่วยงานสนับสนุนการบริจาคโลหิตรับพระราชทานประกาศเกียรติคุณ 162 คนผู้บริจาคโลหิตรับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง 2,060 คนและ 108 ครั้ง 159 คนทั้งนี้ในปี 2567 ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้จัดโครงการให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำ Give Blood Give Life Give Forever เพื่อรณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก 3 เดือนเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้เกิดการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
แม้วันตั้งสงบ เตรียมรบให้พร้อมกัน ศัตรูข้ามาประจันจะมาสู้ให้ผู้ทลายแม้วันตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมกันศัตรูข้ามาประจันจะมาสู้ให้ผู้ทลาย พวกเราชาวไทยร่วมใจเด็ด กล้าเหมือนเพชรไม่ยอมใครง่ายๆถึงจะมีภัยรีมามากมาย ก็จะสู้จนตายไม่ที่ไหน ถึงเมียสาวลูกอ่อนนอนประอม ชายก็ยอมทิ้งได้ไม่เหลียวหลัง
หญิงคงส่งเสียงดัง และด้านหลังให้ออกนอกเรือนชาน
แม้วันตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมกันศัตรูข้ามาประจันจะมาสู้ให้ผู้ทลายเพราะทั้งแม่ทั้งเมียล้วนเลิศไทย ผู้ชายไทยใจเป็นล้วนกล้าหาญ ไม่ห่วงแม่ห่วงเมียจนเสียการ มีแต่ใจไปรานรบไทยรี
ที่สัญญา รักลูกและรักผัว ไม่ยอมให้ชายมัวอยู่สูสี อยู่ไม่ไป พัฒนารบราวี แค่พอตีแข่งขันป้องกันเมือง
ระวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมกันศัตรูข้ามาประจันจะมาสู้ให้ผู้ทลายพวกเราหญิงชายทั้งหลายไทย อย่าให้ใครคือดูโมกระเดือง ชาติที่ประดุงความรุ่งเรือง ให้ขึ้นชื่อลือเรื่องข้าจรไกล เรายอมเสียชีวารักษาสัน รักษารักที่มาที่อาศัย รักษาชาติศาสนาถาวรไว้ ให้ไทยคงเป็นไทยทั่วดินฟ้า ระวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมกันศัตรูข้ามาประจันจะมาสู้ให้ผู้ทลายระวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมกันศัตรูข้ามาประจันจะมาสู้ให้ผู้ทลาย